เก่งเนี่ย มึงไม่ใจเกเรเหมือนเขาเนี่ย
ใจเกเร
ยัง
อัดแล้ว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 
ไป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 
ปล่อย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คอนเทนต์วันนี้ไม่มีแต่แท็กขับไปปวดมือ อ่ะลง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 
ไปไหนไปไหนนำเลยไปไหนนำเลยนำเลยอย่า
ไป
ซ้ายซ้าย
กูต้อง
ไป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 
ซ้ายดิใช่ไหม
มามา
ตามปิงตามปิงไม่รู้ตามปิง
ไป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 
go go motherfucker
เอาพอเข้าสนามด้วยผมว่าคอนเทนต์เราคือเข้าสนามด้วย
วิ่งโดนตัวไหน
ข้ามสนาม
เข้าสนามเลย
ไปเลยไปเลย
เลือดกูเหลือหนึ่งไอ้คนนั้นยิง
ไม่ใช่จุดเอง
เบียด
จี้ซะด้วยจี้ก็จี้ก็จี้
ตายอ่ะ
มึงอย่าชนกูไอ้กูจะตายหาแล้วมึงเห็นเลือดกูไหมเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวพิงหลังไอ้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพิงหลังแบบ
ไอ้จี้ก็จี้
จี จี
จี้ก็จี้ก็จี้
จี
ชักปืนยิงไอ้ชักปืนยิง
จีเลย ไม่มีปืน
ไอ้
ข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวคราวหน้า
ไอ้หน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเอา
เตรียมรับการโจมตี
เอารถติดปืนเลยไหม
เรา
น่าสนใจนะ
เราติดปืน
รถระบบฮานะรถระบบฮานะ
อยู่ตรงนี้โอ้
ไอ้เหี้ยตรงนี้แล้วเหรอ
เออไอ้พวกมึง
ไอ้ปั้นงานนี่แล้วเหรอ
มึงต้องหาที่
ไอ้กูจำทางได้กูกูมีทางนึงจำได้มันมีทางหนึ่งตามมาตามมากูจำได้ไม่
ไอ้เหี้ยมึงก็อย่ามาที่แบบนี้นี่สุด
เอาเฮ้ยชนชนชน
ชนเหรอไม่ได้
เออมัน
เอา
ไอ้นี่ไงชนจริง
มัน
ชนเสาอะไรเงี้ย
มันใช่ทางไหมเนี่ย
แป๊บนึงกู
ไม่ใช่ทาง
นี่นี่ตรงนี้ฝั่ง
เออใช่ใช่ใช่ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้พ่อมึง
นี่อ่ะ
ชนแม่งเลย
ว้าว
พ่อ
ว้าว ไอ้เหี้ยมึงกระเบียดกันดิ
ไป
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
เร็ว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 
ไอ้ก็เชีย โอ้
มันคงงไอ้เหี้ยเจอสองรอบ
ไอ้เหี้ยเกือบตายเนี่ย หายรถกูเกือบตายแล้วคันเลยสัตว์
ดูดิ
กลับมาทางไหนเนี่ยกลับมาทางไหนเนี่ย
ขับอะไรวะ
หนีเลย
อ๋ออ๋อ
มึงทำอะไร มึงทำอะไร
ขับไปไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้บนเขานั่นใครวะ
มียาไหมมียาไหมใครมียา
เฮ้ยมีคนบนเขาข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีคนข้างหลังมีคนบนเขา
ไอ้มานี่ หยุดหยุดหยุด
มีคนนึงวิ่งอยู่
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไปดิไปดิ
ขวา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 
ไปพ่อมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขวาตรงเนินเนี่ยตรงเนินมีอยู่ตามทางเนินลงมาจะมีอยู่ขวาขวาขวา
เรียกมึงต้องเรียกกูกับเดียวดิ
ขวาขวา ขวาขวา
ไอ้เหี้ย
ขวาตรงเนินเนินลงมาจะมีคนอยู่ปะ
ไอ้ฮิวก่อนไหม
นั่น
ไง
ฮิวก่อนไหม
ไงเห็นแล้วรถรถรถ
เห็น
ไอ้เหี้ยพ่อ
เลยกัน
เดี๋ยวแรงหมด
พ่อ
แรง
เฮ้ย
ใจ
แรงมา
เอ้ยลอง
แรงมาหมดเนี่ย
ลองลองมันยิงขึ้นมานะ
นัดเล็กๆนะเพื่อน
เดี๋ยวแรง
โดนไปเลยพวกมาเลยพวก
เดี๋ยวแรงม้าหมดแบบกู
ไอ้ฮอมีฮอ
เดี๋ยวแรงม้าหมดแบบกู
มีฮอมี
ไอ้หอมาหอมาหอมาไอ้เหี้ย
มีฮอ
เดี๋ยวแรงม้าหมดแบบกูเหยเพราะไป
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
ขึ้นไปบังโ
ที่นั่งกันเนี่ยแม่ง
ผมจะไม่หิวอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ผมจะไม่ขี่ย่องเลย
พ่อมึงอะ
เฮ้ยไป
กูยังเกลียดเนินแบบนี้เลย
อ้อมหน่อยดีนะ
กูจำได้นะหมดกูจำได้นะตอนตอนซีซั่นหนึ่งมึงขับรถยังไง
อ่ะ what the fuck
กูจำได้ตอนมึงตอนมึงไล่เคสยังไงไอ้คนคน
ปิดเลยเฮีย
พัดคน
คนออก
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยปั้น อันนั้นอันนั้นคนอ่ะ
อืม
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ช่างแม่ง
ไอ้พ่อเมื่อไอ้สัตว์เฮ้ย
โอ้ยคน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 
อ๋อไม่ใช่ไอ้สัตว์เฮ้ยคนคน
ไอ้
คนคน
เย้เย้เย้
ไอ้คนจริงจะขับรถอะไรเนี่ย
เย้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  มันจะทับเปลี่ยนเลย
แก๊งแก๊งมอไซค์แว้น
ไอ้ซอสเราไม่มีทางออกไอ้ไอ้ซอสเราไม่มีทางออก
เอา
เอ้ยเอากูขึ้นมันอยู่ข้างบนเอ้า
ที่หายแล้วที่หายที่หายแล้ว
ไอ้ผอบอตรงเนี้ย
ที่หายแล้ว
ปันเดี๋ยวปันหัน
ซอสกลับไปแล้ว
เออ
ปัน
เรื่องไป
เนี่ยเออแล้วไม่ติด
ซอสรถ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 ซอสมันทำไร
ปัน ปันดูปันดูกูปันดูกูปันปัน
ไป
ไหน
เร็ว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 
เมื่อกี้กูขึ้น
อ๋อผมเป็นคนทำแป๊บนึงอย่าไปรับอย่าไปรับแป๊บนึง
ไปไต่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 
มันไม่เห็นซอส
เอ้ยคือเมื่อกี้ผมขึ้นไปอยู่บนป้ายใช่ไหม
ไต่ไต่จะไต่วะ
เออกูจะเหินได้มอไซค์ขึ้นไปอยู่ในป้ายเหี้ยแม่งไปแต่คนคนไปเหี้ย
เข้าเมืองก่อนเข้าเมืองก่อนเข้าเมืองก่อนตอนนี้มันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องซอสเราจะโดนไอ้ซอสเราจะโดนไอ้ซอสเราจะโดน
เอาเหี้ยตายหมดแล้วเหรอตายหมดแล้วเหรอ
ไปไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้มันมามันมามันตามกูมาเดี๋ยว
อยู่ไหนแล้ววะ
ตายไปเดี๋ยววะแม่งหลับเพื่อน
ไม่ไม่เห็นมันไม่เห็นไม่เห็นมันจะเห็นผมว่าแค่นั้นดิ
อยู่ไหนกันไม่ต้องวะ
อิงกี้
อ๋ออยู่นู่น
ไอ้ไปเจอกันใน safe ก่อนไปเจอกันใน safe ก่อนแต่กูจะไม่หิวนะ
ไปเซฟแบบ
เออปอบอปิงดิปิงดิปิงดิ
เมื่อกี้ เลี้ยวเข้าซอยเกือบตายหา
เฮ้ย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 
ซอยตันแน่นอน เอาเหี้ยเอาเหี้ยเอา
เฮ้ย เฮ้ย เกือบโดนชน
อะไรวะอะไรวะ
เอ้ยกูอัดคลิปแล้วกูลืมปิดเพลงไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ชิบหายชิบหาย
ไอ้สัสนำเลย
โอ้เปิดเพลงดิไอชาไอชาไอชาเพลงไอเอ้า
ไอ้เหี้ยเอาไปไหนเอาซอน
ไอชาเปิดไอเชี่ยอะไรไอชา
มึงเหี้ย
เหี้ยอะไร
ปิงอ่ะเดี๋ยวกูก็ตามปิงมึงไปอ่ะเดี๋ยว
เดอะฟาสไอ้เหี้ยเดอะฟาสไอ้ สอยเดอะฟาสด้วย
ก็ตามปิงไปอ่ะ
เออไปเจอกระดาษกลางกระดาษกลาง
กาลการอ่ะ
ไอ้มึงแก้ปิงมึงแก้ปิงมึงก่อนดิ
ได้ได้ได้
กลางกลาง
ปิงกูปิงถูกแล้วเว้ย
รถไข่
เฮ้ยพอบอนี่รถอะไรเนี่ยรถใครดิ
ไม่รู้ไม่ใช่รถผม
เจาะหน้ากระดาษกลางรถ
เดี๋ยวแล้ว เฮ้ยตอนนี้
นี่นี่นี่ไอ้ไปนำจดต่อไปไอ้นำนำนำ
เออ
เรานำเลยตั้งต้องเลย
นำประตู นำมึงนำดิ
ใครใครนำอ๋อ
มึงนำดิ
ไม่มีปิง
นำดิกูรู้ทางไปดิกูโง่ทาง
โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ย แป๊บนึงดูก่อนจุดแดงเอายังไม่หมด
ข้างหน้าเพื่อนจุดแดงข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้ามันมักจะบวกกันนะข้างหน้าไกลด้วยละมันมักจะบวกกัน
งั้นก็ไปเลย
ไปนะพี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิวะ
เฮ้ย
นั้นก็ไปโอ้ยโอ้โหจอด
โอ้โอ้ ฮอใครอะ
อะไร
เลยกูจอดเลย
ไปไปฮอดิไปฮอดิเผื่อเผื่อนั่งได้เผื่อนั่งได้ไปฮอ
โอ้สภาพนี้ยังจะนั่งอีกเหรอพ่อ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
สภาพแบบนี้ยังจะนั่งอีกเหรอ
ไปดีกว่า ไป
ไอ้รถใครอ่ะ
โอ้
รถพ่อมึงว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้มันไอ้มันกลับลำ
โอ้โอ้โอ้
ไป
มามันกลับลำมา
ไปไปโอ้มาเป็นร้อยเลย
เหี้ยเลยเหี้ยจิบหายแล้วจิบหายแล้วจิบหายแล้ว
กูไปแล้ว
โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
ไอ้ เจ้ากูเจ้ากูดีเจ้ากูดีเจ้ากูดี
โดนโดนรวยแผลยกคำนี่
ไอ้
กูหนีกูหนีเหี้ยกูหนีตัด ไปเลยเหี้ย
มึงมึงเคยเห็นเด็กแว้นชนสิบล้อไหมล่ะ
ไหนมึงนำเลยมึงนำเลยมึงนำเลยมึงเป็นหัวขบวนไว้เพื่อน
ว่าขบวน
ซอสตาม ตามตามที่กู mark อะเห็นปะ
มาเหรอโอเคมานะ
โอ้ยเหี้ยดุงรถ
เออ
โอ้ยโอ้ย
เป็นโมบิลเนี่ยเป็นโมบิล
ขับฟองมาชนตึกยี่เนี่ยระเบิด
โคตรเท่
เออเราขับไปไว้ข้างในได้ไหม
หลอกให้รักหลอกให้แค้และหลอกใจ
โอ้โห อืม
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเปิดไมค์ป่วนอย่างนี้ครับ
ได้เลยเอาบอเอาเลยนะผมขับรถให้เลยเชื่อใจผม
ทำไมเลือดไอ้ปั้น ไอ้ปั้นขับไอ้ปั้นขับหรือใครขับ
เหี้ยปัดเชื่อใจเลย
กูขับกูขับกูขับ
รักไมบิ๊กเจ๊เจ
ดูมึงดูเลือดคนขับไป
ทางนี้
เรื่อง
เรื่องคนขับก้อยก้อย
ทางนี้เลยเอาไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเหี้ยเข้าไปเลย
เออเนี่ย เออเลยเอาเลย
โดนซอมบี้กัด
หวัดดีวัยรุ่นหวัดดีวัยรุ่น
มันอยู่ มันมันอยู่บนไฮเวย์มันอยู่บนไฮเวย์ครับ
เอาเฮ้ยไงวะเข้ายังไงวะ
หวัดดีวัยรุ่น
เอาไป
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้อย่าอยู่นิ่งๆอยู่ขับไปก่อนขับไปก่อน
นี่นี่ทางนี้ตามกูตามกูกูรู้กูรู้
อ๋อเข้าไปก่อน
เอ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นว่ะ
นี่นี่ตรงนี้ขึ้นขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้อ้อมไป
เออ
ไปโอ้โห
อาโหล
ไอ้มีฮอมีฮอเสียงฮอไอ้เหี้ย
เสียงฮอน
ทางแม่งดิ รถอะไรอ่ะ
โอ้ยมอไซค์ใครอะ
ฮะ what what
นิรนาม
อ๋อ
what the fuck
อ๋อชื่อไม่ขึ้น
บอกเฮ้ย
ชื่อ
เฮ้ย
ไอ้คน
ชื่อ
เฮ้ยตัวจริง
เร็ว
เดี๋ยวชื่อ
ตัวจริงตัวจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่แก้ไม่แก้มาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ป้าจะตายหาแล้ว
เย้ย
เหินเหิน
เฮ้ย
อาโหลอาโหล
เฮ้ย รอดรอด
อาโหลอาโหล
รอด
ฮัลโหล
เฮียปั้นจะตายห่า
ไอ้เหี้ยคนขับไอ้เป๋คนขับเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไปกาลาไปให้ซอมบี้ฆ่าแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอเวลา
ไม่ไม่ไม่ก็ให้ผบขับไงให้ผบขับก่อนเปลี่ยนคนขับก่อน
เออ เดี๋ยวผมบอก
เป็นครับ
ขับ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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนั่งเองเดี๋ยวผมซ้อนเอาเหี้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เร็ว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 รีบเกิดเลย
เดี๋ยวมีคนมาเติมน้ำมัน
สิ
นั่งนั่งนั่ง
ไอ้ซอสมีคนอยู่ใต้สะพานมีคนอยู่ใต้สะพาน
ไป
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
มีคนอยู่ใต้สะพาน ไอ้ปันตายหาเนี่ย
ไปไหนไปไหน
ไปแน่
ใต้สะพานข้างหน้าข้างหน้าตรงไปเลยตรงไปเลย
ไปดิไปดิไปดิ
อย่าขับไปไว้นะขับไปไว้ขับไปไว้
ไปไหวตอนนี้มีครับ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้หาเจอ
มันตายแล้ว
ไอ้ยิงมายิงมายิงมายิงตายหาเลยตายหาไปแล้ว
มันตายแล้ว มันตายแล้ว มันตายแล้วเอ้ยยางแตกยางผมแตกยางผมแตก
มามา
เฮ้ยยางผมแตกเออเออช่วยด้วย
เก็บรถก่อนเก็บรถก่อนเก็บรถก่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บรถก่อน
อะไรมาเด็กคอนเทนเนอร์แล้วมาเด็กคอนเทนเนอร์แล้ววิ่งเลย
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปหาไปหาไปหาเอง
มึงทำอะไรเดียว
รับผมรับ
ขึ้นมึงขึ้นกับไอ้วะมึงขึ้นกับพอดิซัส
ไปไป
ไปไหนอ่ะ
ไปละปันตายเลย
ไปอย่าอย่าว้าไปอย่าว้าไปอยู่อยู่จุดไหนอยู่จุดไหนอย่าว้าไป
ชน ก็กูตายไว้
อยู่ตรงไหนวะเปฟนี่ผมวัด
ข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยคนเอาไอ้ข้างบนเนี่ย เอ้ยขอมาขอมาขอมาดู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  ดู
เมื่อกี้มันมีเมื่อกี้มีรถทุ่มก่ออยู่เดี๋ยวกูจะขึ้นไปสติลไอ้เหี้ย
เนี่ยกูเห็นอยู่กูจะสติลเลย
อ๋ออ๋อ
เอ้ยมันตามมันตามมันตามมันมันตามมันเอาไปตาม
อะไรเงี้ยจริงๆแบบเนี้ย
ไม่ตากไว้
ไอ้ซอสไอ้มีศพไอ้ปั้น
เฮีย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 ไอ้เหี้ยเอามาเอามาเอามารับกระสุนเอามารับกระสุน
โอ้มันยิงมันยิงผมมันยิงผม มัน เราก็ตื่นอยู่เราก็
ไอ้ มีกล่องศพไอ้ปั้นอยู่ไอ้เหี้ยมีกล่องศพไอ้ปั้นอยู่
มันไม่มีเหี้ยอะไรหรอกศพกูอะ
ไอ้ศพเหี้ยนี่โอ้โหโอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ยของโคตรเยอะเลย
ติวมาสติวมา
ของโคตรเยอะเลย
กูขับไปทางไหนเนี่ย
เชี่ยไม่มีปืนคนไม่มีปืนคน
เออเอาเลยสติวกด
เฮ้ยอะไรไม่เดียว
F กด F
กูกูไปทางไหนได้ตอนนี้คือสะพานลอยแล้วอะ
สะพานไหนวะ
มันรับมันรับกูมันรับกูมันรับกูดู
เปรียบประเทศไทยก็เป็นเนี่ยสะพานหลวง
พระรามเก้า
ไม่รับก็ได้กูขับเองเลยเชี่ยไปแล้ว
ยังก็ได้ของดีวะ
ของคุณดีเลยได้ได้เป็นคนว้าวได้ของฟรี มาแล้วกูขับกลับบ้านละ ภารกิจสำเร็จ
มีแกตลิงไหม
เกมค้างเลยเหี้ย
ไม่ให้เยอะ
เหี้ยกูเกมค้างเกมค้าง
เอาบ่เปิดเปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์แล้ว
ไอ้เหี้ย FiveM error จี
อาโลอาโลอาโลไอ้พวกหน้าทั้งหลายอาโล
เขาบอก FiveM error
อ้าวไอ้อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยกูตาย
Hey, fuck your hands up, fuck you, your father is die.
ยังไม่ตายไอ้เหี้ย
<laughs> Your father was die.
ผม โดนกูตายเกมค้างไง
แล้วมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
Your father was die.
ไอ้ซอสซอสซอสไอ้เหี้ยมันมีสิบล้อมาแล้วกูซอส
บอก FiveM กู crash ไปแล้วเพื่อน FiveM กู crash จี
โซ่ทำงานนะครับมารับกู
Fuck you, fuck you.
มันอยู่ไหนอ่ะ
Fuck you, fuck you.
กูกู crash ไปแล้วกู crash แล้ว
เอ้ยมันอยู่บนตึกนั้นมันอยู่ตึกนั้นเห็นไหมเห็นไหม
Hello motherfucker, fuck you fuck หัวควายอ่ะหัวหัวควายไอ้หน้าฮีไอ้หน้าฮี
เฮ้ยบอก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  ไอ้ขับขับมาใต้หอ
หวัดดีวัยรุ่นหวัดดีวัยรุ่นหวัดดีวัยรุ่น หวัดดีวัยรุ่น
ไอ้เหี้ยมันมาแน่เลยกูว่าเนี่ยเฮ้ยมันมามันมามันมา
ไอ้นิ้ว
ไอ้มันตามล่ามันตามล่า พี่มันมาบอกมันมา
คนละเจ็ดแม่คนละเจ็ดแม่ตามไม่ทันดิตามไม่ทันดิเจ็ดแม่
โอ้ย
ตามไม่ทันนี่หน้าหีมันหาย
หายมึงไอ้มึงอย่าพูดมากไอ้เหี้ยมันยิ่งยั่วเนี่ย
อะไรมันมีฝรั่งมันมีฝรั่งด้วยไม่กลัว
อ๋อน่ากลัวโอเค คือสนุกไอ้สนุกจังเลยสนุกจังเลย
สนุกกันเลยเฮ้ย
ไม่ได้แดกก็หรอกยิงก็ก็ไม่โดนนะโง่
กูถูกมากกูได้ปืนกล
เฮ้ยอาโหลอาโหลอาโหล อาโหล อาโหลอาโหลอาโหล
ไอ้ซอสซอสขับไปขับกูไปส่งอีกทีกูกูจะเนียนหาของไว้แล้วกูจะเก็บของมา แล้วเดี๋ยวกูจะไปใส่ในคลังคลังคลังตีให้
อาโหลไอเหลือง
เดี๋ยวดิ
ใกล้
ไอเยี่ยวไอเยี่ยวเหลืองมานี่
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยนะ เหี้ยเหลือง
มารับกูดิมารับกูที่กระดาษดิ ไอ้ไม่ได้เหี้ย
โอ้โอ้
ลืมไป
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยเฮียอะไรวะ
โอ้เสียนะ
ใครใช้ใครใช้อาร์
เหี้ย
พี จี วะ
ยิงยั่วยิงยั่วเฮ้ย
อาโหล
เนี่ย
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยรีบรีบขับรีบรีบขับเฮ้ย
ไอ้บนบนบนหลังคานี่มีนะมันก็เห็นอยู่แล้ววิ่งอยู่นะ
อาโล หลังหลัง <laughs> หลังวีสีไทยหลังวีสีไทย วีสีไทยสีไทยนั่นหลัง อ๋อ อ๋อโลเอื้อ
เฮ้ยมาจีมาจีมาจีเอาบอบอเอาบอเอาบอตายหาเลย ไอ้บอบอยังหนาวมันแตก
หนีไป
ไอ้เหี้ย
เอามารับกูที่มารับกูที่
กดกดกดเคกดเคกดเคกดเลย
แกยังไปได้ต่อนะแมรี่ แกยังไปได้ต่อ
เก็บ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 โอเคเก็บรออะไรนางโง่
แล้วก็วิ่งไปเลย ไปไป
อ๋อ
ไป
ฮัลโหล
รถลายเสือ อาโลมาให้หมดเลยนะเซิร์ฟเอาขอเลยนัว
กดไลค์พูดนะกดไลค์พูดนะ
ๆกดเอ็นกดเอ็น
เอ็นใช่ไหม
ขอนัวๆขอ
เล่นเอ็น
เออมาดิเออ
นัวๆ
เก่งคุยเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันมันขึ้นรถแล้วมันขึ้นรถแล้ว
มาดิฟักเกอร์
ขนาดขนาดนั้นก็เชียวอะ
ไอ้เหี้ยตายตายตายโหงเนี่ยตายโหง
ไอ้ตอนเป็นอะไรเนี่ย ไอ้ตอนเกิดอะไรขึ้นไอ้รถมันกองแกงกองแกง จะพัง
ทำไมอะไรวะอะไรของมึงอ่ะ
รถหลักครับ เฮ้ย
อะไรของ
กูได้ยินเสียงรถกองแกงกองแกงไอ้เหี้ยรถมันโคมโคมโคม
ล้อหลุดเนี่ยล้อหลุด
เดี๋ยว
ขับนำไม่ได้อะขับนำไม่ได้จริงขับนำไม่ได้ไม่ใช่ขับตามมันจะ
ขับแรงเลย มึง เมื่ออะไรครับ
ไปไหนอ่ะ
ขับขับเถอะเดี๋ยวไปเจอ
เอ้า
ไปวงแดงวงแดงไปวงแด
เดี๋ยวเจอคอนเทนต์เอง
งวงแดง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อะไรวะ
ขอเหินเหินไม่ได้เลยอ่ะเศร้าเลย
จุดเดิมแล้วจุดเดิมเลย อาโลคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอวะ
เออ
ตรงนี้แหละที่กูตายตรงนี้เลย
แมวว่ะว่ะ
โอเคอันนี้เราเข้า safe แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับไปกลับไป
ออกไป
เรา เราแตก
เกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไร
อาโลอาโลอาโล
ขึ้นแม่ขึ้นแม่
ฮัลโหล
ไอ้มึงอ่ะเอาเปล่าไอ้สัตว์จะแม่อยู่นี่
ฮัลโหล
มาดิครับ
ตัวนี้
ก็มาดีนะหี โอ้ยโอ้ยมันยิงมันยิงโอ้ยยางแตกยางแตก
สีแดง
ยางแตกยางแตกเก็บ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 ใส่ประเทศคอนเทนเนอร์ขับไปไกลๆ
ไอ้
เมื่อคืนไหนเนี่ย
ก่อนขับไปไกลๆก่อนไปไกลๆก่อน
เมื่อคืน
ตาย
ใส่ประเทศคอนเทนเนอร์ใส่ประเทศคอนเทนเนอร์ใส่ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ประเทศก่อน
ตายหมดทุกคนเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปคัน ไปไปไป
นี่อะไร
จุกจุก
ที่ชุดนอนเลย
โอ้ยตายคาอากาศเลย กูตาย กูตาย กูตาย
ไอ้ซ้อนล้มรถไอ้แล้วกูนั่งอยู่กับใคร
Else มันเกิด
ผมบอกเอาเกิดที่เดียว
นั่งเอามือกุมไข่
อ่ะ
เอาเกิดที่เดียวกันหมดเลยอ่ะ
ไม่ยิงอย่างไม่ไหนอ่ะ
แต่
เอาละครับ
พังโง่พังโง่เลยสัตว์
เดียว
เอ่อสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย
เออ ดีไม่ไม่กดไลค์ไม่ได้นะ
เอออ่ะเออใครไม่กดเดี๋ยวต่อยแม่งเอ้ยเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวถ้าไม่ต่อยไอ้ถ้าไม่กดอ่ะเดี๋ยวกูเอาซอมบี้ไปไล่กัดเลยอ่ะ
เอออย่าเอาซอมบี้จีไลฟ์ไปในชีวิตจริงอ่ะก็เหี้ย
เออเอออันตรายนะ
โอเควันนี้บ๊ายบายครับทุกคน
อย่าได้
ซอมบี้
บ๊ายบาย อะไร
รู้จักว่าซอมบี้ ซอมบี้จากจิตอ่ะ
<laughs>